สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจีนและรายการ Ad Quiz นะคะ วันนี้นะคะมีคนส่งคำถามเข้ามาค่ะว่า CPA ต่ำนะคะ จะแก้ยังไงหรือว่าเราควรจะแก้ไขไหม เพราะว่า Facebook เนี่ยแจ้งเตือนออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบในคลิปนี้กันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะจินก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักคำว่า CPA หรือว่า CPA เนี่ยคืออะไรนะคะ CPA ย่อมาจาก Cost per Acquisition นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะย่อว่า Cost per Action ก็ได้ค่ะ ความหมายของมันก็คือว่าเวลาที่โฆษณาของเราส่งไปนะคะ หรือว่าปล่อยโฆษณาออกไปแล้วนะคะ มีผู้สนใจหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยกระทำต่อโฆษณาของเราให้เกิดผลลัพธ์นะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยยิงแคมเปญ Message หรือว่าแคมเปญข้อความเนี่ย Cost per Acquisition หรือ Action เราอาจจะเป็น Messenger หรือว่าการทักแชทเข้ามานะคะ ถ้าเป็นการรับชมวิดีโอก็จะเป็นการเกิดการรับชมวิดีโอนะคะ หรือว่าถ้าใครยิงการมีส่วนร่วมก็จะเป็นการมีส่วนร่วมหรือว่าต่อ engagement นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าโฆษณาของเราเนี่ยแสดงผลขึ้นมาว่า CPA ต่ำหรือว่าผลลัพธ์มันต่ำนะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าจากเดิมเนี่ยจากงบประมาณที่เราเคยใช้หรือว่าเงินที่เราเคยลงโฆษณาไปแล้วนะคะ เทียบกับณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ผลลัพธ์เนี่ยน้อยลงนะคะ หรือว่าต่ำลงนั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้เงินเท่ากันผลลัพธ์น้อยลง ค่าโฆษณาเราก็แพงขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ Facebook เนี่ยเขาก็จะมีระบบการแจ้งเตือนโดย AI นะคะ แจ้งเตือนมาที่บัญชีโฆษณาของเราเลยค่ะว่าโฆษณาเราเนี่ยกำลังมีกี่รายการนะคะที่ CPA ต่ำนะคะ อันนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ต่อให้เราเนี่ยยิงแอดไม่เก่งนะคะ ตัวแจ้งเตือนตัวนี้ก็รายงานมาให้เรารู้นะคะ ให้เรารับทราบ จากนั้นนะคะ วิธีการดำเนินการเนี่ยจินแนะนำอยู่ 2 วิธีค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะหยุดโฆษณาก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงความสนใจค่ะ โดยใช้โฆษณาเดิม เวลาเรารันโฆษณาไปแล้วนะคะ โฆษณาเนี่ยไปกลุ่มเดิมซ้ำๆใช่ไหมคะเขาก็อาจจะหมดความสนใจหรือว่าไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นที่จะต้องกดคลิกเข้ามาดูนะคะ เขาก็อาจจะเลื่อนผ่านโฆษณาเรา ฉะนั้นข้อแรกนะคะในการปรับโฆษณาที่ CPA ต่ำหรือผลลัพธ์ต่ำก็คือการเปลี่ยนชุดความสนใจหรือว่ากลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะสำหรับอันที่2นะคะก็คือการเปลี่ยนชิ้นโฆษณาไปเลยค่ะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าโฆษณาตัวนี้มันเก่าแล้วมันเป็นอันเดิมแล้ว หรือว่ามันหมดความน่าสนใจแล้วพฤติกรรมคนหรือว่าคำที่อยู่ในโฆษณาเนี่ยมันไม่ดึงดูดความสนใจแล้ว เราก็ต้องยอมรับนะคะ แล้วก็อาจจะเอาโฆษณาตัวอื่นค่ะ ขึ้นมายิงเทียบนะคะ เพื่อหาตัวที่ดีกว่าหรือหาตัวที่ได้ค่า CPA ที่ต่ำกว่านั่นเองค่ะ คลิปนี้จินคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยิงแอดโฆษณานะคะ และไม่ต้องลังเลเลยค่ะว่าจะต้องปรับปรุงหรือว่า action อะไร เพราะว่าการที่ Facebook รายงานมาแบบนั้นนะคะ ก็แน่นอนว่าเขาดึงมาจากสถิติหรือรายงานตัวเลขจาก report ของเรานะคะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่เจอผลลัพธ์ว่า CPA เราต่ำเนี่ยรีบไปปรับเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ